ถ่ายรูปสวยๆน้องผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ แล้วไปลงนะคะ ซึ่งบอกเนี้ยในเนี้ยราคาก็โดนนะคะ ซึ่งทุกคนก็รู้ปุ๊ไปใส่ไว้น้องจิ๊บเรียบร้อยแล้วว่าคำที่โดน เอ็น อาร์ มีอะไรบ้างนะคะ ปุ๊บอกราคาก็ไม่ได้ ที่อยู่ที่เราจะจัดส่งก็ไม่ได้ บอกไปที่ไหนก็ไม่ได้ โดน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 นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือวิธีของปุ๊นะคะ เอาไปไว้ในน้องจิ๊บนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็บอกแล้วก็เป็นเหมือนแบบ sales page ให้ทุกคนกรอกกรอกกรอกแล้วก็จัดการส่งเรียบร้อยนะคะทุกคนง่ายไหมคะ ง่ายไหมคะ <laughs> คือง่ายมากๆนะคะ คืออันเนี้ยทุกคนนะคะ แล้วถ้าใครเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะ ยินดีแบ่งปันนะคะ เข้าไปที่ใต้น้องจิ๊บของพี่ปุ๊ได้นะคะ ทุกคนนะคะ เห็นแล้วเห็นแล้วใช่ไหม <laughs> นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีทางออกขอแค่เราแบบแบบเปิดใจนะคะ เปิดใจยอมรับนิดนึงเขาเรียกว่าเปิดใจ พร้อมที่จะว่าเฮ้ยมีวิธีอีกไหมมีวิธีจะช่วยแก้ไขได้ไหมเราทำอะไรก็ตามเนาะมันมีทางออกให้เราเสมอนะคะ ขอให้เรามองมองให้เห็นทุกอย่างให้เป็นโอกาส มองทุกอย่างให้เป็นเขาเรียกว่าทางออกให้ได้นะคะเพราะปุ๊นะคะเพราะปุ๊บอกแล้วว่าทุกอย่างมันมีทางออกนะคะ ง่ายมากง่ายมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ